ใครที่แวะเวียนผ่านช่องมาก็ยินดีที่ได้รู้จักนะครับผมชื่อแคท หรือว่าเพื่อนๆเรียกกันว่าไอแมวนะครับก็เทิงทำเล่นๆขำๆ นี่ครับเพื่อนๆวันนี้เราจะพามาดูประกอบ เทน่าหลังจากที่คลิปที่แล้วนะครับลูกเบรกไป ก็ฟ้าลูกมาใหม่เป็นลูก56 มิล เสื้อฝาก็ประมาณนี้นะครับยกแยงแบบบ้านๆมั่วๆเอา เพราะผมก็ไม่ใช่ช่างกันนะครับแค่ว่าชอบแล้วก็ศึกษาทำกันเอง เพื่อความบันเทิง ประมาณนี้นะครับลูกสูบ50กว่ามิล56 มิล จะกินสองข้างยัง แหวนมาหมุนแหวนมาหมุนมา หมุนลงล่างมา ดันมาทีนี้ตรงตาไว้ ใส่ไว้ก่อน ฝั่งนู้นน่ะแข็งอะไรตัวสั้นใส่นู่นก็ได้ เอา ดูสภาพท่อนะครับธรรมดารถจะมี กรอบเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไป run-in ข้างนอกกัน ตอนนี้เราขอแอบสตาร์ท run-in ก่อน ว่าติดหรือเปล่า โอเคครับ เดี๋ยวพื้นที่